เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย อีกคลิปหนึ่ง ก็อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่า ก็คลิปนี้ก็คือเก่าแหละพี่น้อง มาพูดคุยในเรื่อง <coughs> การใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้อง การใส่ปุ๋ยรับรวง โอ้ อันนี้เขาตัดพี่น้องเอ้ย เขาตัดนี่พี่น้อง ใบมันยาวมันเฟื้อเกินนี่ เขาก็ตัด นี่ตัดแต่ยอดๆ มัน ตัดแต่ยอดๆ มัน เห็นบ่ ตัดไม่ถึงอาทิตย์นี่ 2-3 มื้อนี่ก็งอกแบบอันนี้เลย เห็นบ่ ใบมันยาวมันเฟื้อเกินไปนี่ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง เวลาเราใส่ปุ๋ยนี่ ถ้าใบมันยาวมันเฟื้อเกินนี่ โดยเฉพาะปุ๋ยรับรวงเนี่ย ถ้าไม่ เขาเรียกว่า ถ้าไม่ คือใส่ผิดสูตรนะ ถ้าใส่ผิดสูตรนี่ โดยเฉพาะไปเน้นที่ไนโตรเจนเนี่ย หรือว่ายูเรียเนี่ย เน้นยูเรียหรือว่าไนโตรเจนมากจนเกินไปเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนพี่น้อง มีปัญหาแน่นอน คือผมสิบอก สิย้ำกับ FC เสมอว่าสูตรในการใส่ปุ๋ยรับรวงนะ ผมจะย้ำเสมอว่าให้ใส่ทั้งสามตัวพี่น้อง ให้ใส่ทั้งสามตัว ไม่ว่าจะเป็น NPK เนี่ย ให้ใส่ทั้งสามตัว สูตรที่เหมาะสม สูตรที่เหมาะสม หรือว่าค่ากลางค่าเฉลี่ยของมัน ที่มีอาจารย์ระดับ เขาเรียกว่าผู้มี ก็คือเอิ้นว่าง่ายๆ คือนักวิชาการ เอาจั่งซี้ซะ นักวิชาการ ชื่ออาจารย์อะไรไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ที่เขาเอาข้าวนี่พี่น้อง เอาข้าวนี่ไปตรวจดูหาสารหรือว่าแร่ธาตุในข้าวเนี่ย ว่าข้าวเนี่ยมันต้องการพืช มันต้องการแร่ธาตุชนิดไหนบ้าง ที่เขาตรวจออกมาก็คือ ค่าที่เหมาะสมหรือว่าปุ๋ยที่เหมาะสมที่มันสามารถเพียงพอ มันเพียงพอกับความต้องการของต้นข้าวนี่ ก็คือสูตร 28-20 พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเฮาสิซื้อปุ๋ยมาใส่กะพยายามพี่น้อง พยายามเอาให้มันใกล้กับค่าใกล้เคียง ก็ใกล้กับค่าใกล้เคียงก็คือแนวใดล่ะ ก็เอาให้มันใกล้เคียงนะพี่น้อง 15-5-25 หรือว่า 22-4-22 หรือว่า 22-5-18 อะไรพวกเนี้ย 21-7-14 อะไรพวกนี้นะพี่น้อง ให้มัน เขาเรียกว่า ให้ตัวเลขอะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนหรือว่าโพแทสเซียมนะ ให้มันสูงๆ แน่ ให้มัน 15 ขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะ แต่ทีเนี้ย พอมาเบิ่งหน้างานพี่น้อง มาดูหน้างานเนี่ย ก็มี เอฟซีก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าสูตรนั้นสูตรนี้ใส่ได้ไหม สูตรนี้ได้ไหม สูตรนั้นได้ไหม ผมก็จักสิตอบว่าแนวใดเนาะ เอาเป็นว่าผมสิยกตัวอย่างสำหรับข้าวที่จะใส่ปุ๋ยรับรวง อันนี้คือถามว่ามัน อันนี้นี่ ข้าวใบตั้งใบเหลืองมาเนี่ย คือข้าวมันพร้อมจะกินปุ๋ย แต่ทีนี้เราก็ต้อง ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยรับรวงอะ เราก็ต้องเบิ่งต้นข้าว ดูต้นข้าวเนี่ย ว่าต้นข้าวมันกลมหรือยัง อันนี้ก็เริ่มกลมแล้ว เห็นบ่ แต่มันก็ยังแบนอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้าวไอ้มะลิ 105 พี่น้อง มะลิ 105 คือไอ้การใส่ปุ๋ยรับฮวงนี่พี่น้อง การใส่ปุ๋ยรับรวง ผมจะเน้นจะย้ำเสมอว่าเวลาใส่เนี่ย ต้องสังเกตที่ต้นข้าวพี่น้อง สังเกตที่ต้นข้าวก็คือยังไงล่ะ อย่างสมมติมันเหลืองใบตั้งแบบเนี้ย เราก็เพิ่มตัวหน้า เพิ่มตัวหน้า ก็อย่างเช่นสูตรอะไรอ่ะ ก็อย่างเช่นสูตร 22 5 18 หรือไม่ก็ 25 5 20 อะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าสมมุติว่าข้าวมันใบโค้ง ใบเฟือ ใบดกใบหนาเนี่ย เราก็มาใส่สูตร 15 5 25 หรือไม่ก็สูตร 20 5 25 อะไรประมาณนั้น คือไปเน้นหนักตัวท้ายพี่น้อง เน้นหนักตัวท้าย ถ้าข้าวมันเขียว มันอวบเกินนะ เพราะว่าไอ้โพแทสเซียมเนี่ยพี่น้อง ก็ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าแร่ธาตุไม่ว่าแต่ NPK เนี่ย ถ้าใส่ตัวใดตัวหนึ่งเยอะจนเกินไป มันจะไปกดธาตุอีกตัวหนึ่ง อย่างสมมุติว่าถ้าเราใส่ไนโตรเจนเยอะเนี่ย มันก็จะไปกดธาตุโพแทสเซียม ใส่โพแทสเซียมเยอะเนี่ย มันก็จะไปกดไอ้ไนโตรเจนนะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง การใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องดูหน้างาน เบิ่งหน้างานเป็นหลัก บางคนซื้อปุ๋ยสูตร 21 4 21 มาใส่ มาใส่แล้วมันเหลืองเหมือนเดิม แล้วก็คอมเมนต์มาถามผมว่าทำไมใส่ปุ๋ยไปแล้วข้าวมันเหลืองคือเก่า คือปุ๋ยสูตร 21 4 21 นี่คือไนโตรเจนกับโพแทสเซียมนะมันเท่ากันก็คือ 21 พอมันเท่ากันเนี่ย ข้าวมันก็จะไม่เหลืองไม่เขียว มันก็สิอยู่แบบนั้นแหละพี่น้อง เพราะถามว่ามันได้กินปุ๋ยไหม มันได้กินพี่น้อง แต่มันเขาเรียกว่า มันจะไม่แสดงอาการออกมาให้เห็นมากมาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเรียกว่ามันเท่ากันนะพี่น้อง แต่วันไหนก็ตามที่เราใส่ไนโตรเจนเยอะกว่าโพแทสเซียมเนี่ย ข้าวมันจะเขียว และอีกอันหนึ่ง ถ้าเราใส่โพแทสเซียมเยอะกว่าไนโตรเจนเนี่ย โพแทสเซียมมันก็จะไปกดไนโตรเจน เพราะฉะนั้นข้าวมันก็จะไม่เขียว แต่ลำต้นมันจะแข็งแทนบาดนี้ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนะการใส่ปุ๋ยมันจึง เขาเรียกว่า มันจึงมีส่วนพี่น้อง มีส่วนใน ทำให้ข้าวเนี่ยมันสิแสดงปฏิกิริยาแสดงอาการออกมา เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเฮาใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่าให้สังเกตต้นข้าว คือมันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง สูตรการใส่ปุ๋ยข้าวน่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ใครที่ใส่ปุ๋ยรับรวง มันไม่มีสูตรตายตัว แต่เน้นย้ำว่าให้ใส่ทั้ง 3 ตัว ไม่ว่าจะเป็น NPK และก็จะต้องใส่ให้ใกล้เคียงกับค่าปกติ ก็คือค่าปกติที่ข้าวมันต้องการ ก็คือสูตร 20 8 20 เอาให้มันใกล้เคียงที่สุด ส่วนจะ คืออย่าให้มันต่ำกว่า 15 แล้วกัน อย่างเช่นก็เดี๋ยวก็มีคนถามเข้ามาอีก สูตรนั้นใส่ได้ไหม สูตรนี้ใส่ได้ไหม เอาเป็นว่าเอาให้ใกล้เคียงสูตร 20 8 20 มากที่สุดแล้วกัน ส่วนจะเน้นตัวหน้าหรือว่าเน้นตัวท้ายเนี่ย ดูที่ต้นข้าว ดูที่หน้างานเป็นหลัก ใบเหลือง ใบมันเหลืองก็เราก็เน้นเพิ่มยูเรียสักหน่อยนึง แต่ถ้าใบมันเฟื้อ ใบมันโค้ง เราก็ลดยูเรียไปเพิ่มโพแทสเซียมตัวท้าย แม่นบ่ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง มาตอบมาย้ำอีกทีนึง ก็ช่วงนี้ก็โอ้ย ถามเข้ามาบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ผมตอบก็จักสิตอบว่าแนวใด คลิปมันก็เป็นวนๆซ้ำๆแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวคนนั่นก็ถามมา เดี๋ยวคนนี้ก็ถามมา มันก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะเนาะ ช่วงนี้ก็เน้นย้ำ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ดูหน้างานเป็นหลักแล้วกัน เฮ็ดไอ้สิใส่ปุ๋ยก็ได้ แต่ย้ำอีกทีนึงว่าจะต้องใส่ให้ใกล้กับค่าปกติมากที่สุด ก็คือสูตรไอ้ 20 8 20 ส่วนจะหนักหน้าหรือหนักท้ายเนี่ย ก็ดูหน้างานอีกทีนึง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแหละ ไม่ต้องเชื่อผมหรอก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมไปพูดแนะนำชี้แนะแนวทางก็เดี๋ยวจะหาว่า โอ๊ย บ่ต้องไปสอนเขาดอก เจ้าของก็เฮ็ดนาบ่เป็น นู่นนี่นั่นอีก มันสิ ก็คือเอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังพี่น้อง แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวประสบการณ์มันจะบอกเราเองพี่น้อง การเฮ็ดนาเนี่ยเรียนบ่มีสิ้นสุดดอก แต่ละปีนี่ฝนฟ้าอากาศมันบ่คือกัน คือจั่งปีนี้ก็บางพื้นที่ก็จ่มว่าแล้ง บางพื้นที่ก็บอกว่าน้ำท่วม บางพื้นที่ก็บอกว่าพอดีปีนี้ เห็นบ่ มันเป็นอะไรที่แบบ การเฮ็ดเกษตรมันบ่มีสิ้นสุดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อมาประยุกต์ใช้กับสภาพอากาศแต่ละปี เพื่อให้มันได้ผลผลิตที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเรียนรู้นะพี่น้อง เพราะว่าการใส่ปุ๋ยนี่ก็สำคัญ บ่แม่นว่า เขาถามว่าเอาปุ๋ยสูตรไหนมาใส่ เอาสูตรกระต่ายว่าซั่น <laughs> ไอ้เลขข้างกระสอบยังไม่รู้เลย อันนี้มันก็ไม่ไหวเนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวมันจะยาว